ฮอร์โมนผู้หญิงนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างไร ในแต่ละช่วงของวัยกันบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าปกติแล้วตอนช่วงที่เข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ก็คือผู้หญิงนะครับน้องๆเนี่ยก็จะมีลักษณะของการที่อาจจะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนและก็เอสโตรเจนเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประจำเดือนก็จะเกิดขึ้นแต่ว่าอาจจะมาไม่สม่ำเสมอ และบางคนก็อาจจะมาหายๆนะครับ ที่สำคัญก็คืออาจจะเกิดอาการปวดประจำเดือน หรือมีปัญหาในเรื่องของการที่รอบฤดูไม่สม่ำเสมอนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในวัยที่เป็นวัยเจริญพันธุ์หรือวัยทำงานเนี่ยนะครับหรือเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะเจอมากที่สุดก็เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนทำงานแบบเรียกว่าเต็มที่นะครับมีหน้าที่ในการที่จะเตรียมตั้งครรภ์นะครับเตรียมในการที่จะฝังตัวของตัวอ่อนแบบนี้นะครับซึ่งนะครับรอบเดือนที่เกิดขึ้นก็จะมีปัญหาเช่นไหมครับอาจจะมีลักษณะของปวดประจำเดือนจนทำงานไม่ได้นะครับหรือกระทั่งว่ารอบเดือนไม่สม่ำเสมอมีผลต่อฮอร์โมนขึ้นขึ้นลงลงต่างๆนะครับรวมทั้งพวกบรรดากลิ่นไม่พึงประสงค์ของน้องสาวก็มีนะครับ พอถึงวัยนะครับที่เรียกว่าวัยทองหรือ เรียกว่าวัยที่เริ่มมีประจำเดือนที่อาจจะค่อยๆน้อยลงนะครับก็จะมีปัญหาคือเอสโตรเจนน้อยลงก็จะมีผลต่อเรื่องเช่นนะครับอารมณ์เหวี่ยงนะครับวีนนะครับหรือลักษณะของการที่มีปัญหากระดูกพรุนนะครับปัญหาเกิดขึ้นจากผิวผมเล็บต่างๆนะครับรวมทั้งการนอนไม่หลับหรือกระทั่งในเรื่องของลักษณะของหลอดเลือดนะครับมีปัญหาเช่น NCD ต่างๆเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในแต่ละวัยแต่ละช่วงนะครับของผู้หญิงก็มีความแตกต่างกันของปัญหาของฮอร์โมนตามตรงนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็หมอจะให้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เป็นช่วงๆเลยนะครับ